ไม่อยากจะทำคลิปนี้เลยทุกคนใจบางอย่างที่ เรา ต้องแยกทางกันนะครับมีค่าคอมมิชชั่นให้ 10,000 บาทนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับไม่อยากจะทำคลิปนี้เลยทุกคนเพราะว่า <laughs> ทำใจไม่ได้จริงๆนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็ต้องตัดใจบางอย่างที่ เรา ต้องแยกทางกันนะครับ ทำไมต้องดึงเศร้าอ่ะสำหรับวันนี้ทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพลาซ่านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรีวิวครั้งสุดท้ายแล้วก็เป็นการขายรถน้องตู่ของเรานั่นเองทุกคน <laughs> ทุกคนคือวันนี้นะผมก็จะมาทำคลิปนะครับขายน้องตู่หรือน้องถุงเงินของเรานั่นเองนะครับผม
Yeah. I got wood grain in my dummy a bucket. Cool quarter million, my go yard duffel. I win the game, so you still got a shuffle. Born with the drip and just learn how to hustle. Look at your bitch through these DR by focus. I get me some head, she been that shit over. They say lately I been looking like dollars. Pinstripe hot waters, I dress like a golfer. We riding foreigns, ain't no more Impalas. Ain't had no new bum, but I got baby bottles. Shopping at Barney, I drip like a model. Watch how I drip when I hit that Met Gala. Codeine, I sit on my luck, don't get splattered. Doctor told me I got lean in my bladder. Run through this cash like family don't matter. I got your back, feel the same pain together.
อยู่กับเรามาปีกว่าๆนะครับผมก็ถึงเวลาที่ ต้องจากกันแต่ยังไม่ได้จากแบบ 100% เพราะว่าก็ต้องรอคนมาซื้อนะครับดังนั้นวันนี้ผมก็จะทำรีวิวแล้วก็ขายด้วยนะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz C300 bluetec นะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัว AMG ตัวท็อปนะครับผมอ่ะเรามาดูสเปคคร่าวๆก่อนแล้วกันนะสำหรับรถคันนี้นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับแรงม้านะครับบวกมอเตอร์ก็อยู่ที่ 231 แรงม้าเดิมโรงงานนะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ top speed ทำได้ 244 นะครับคือเอาง่ายๆคือเหยียบ 200 เหยียบ 220 เหยียบ 230 รถยังนิ่งอยู่อันนี้คือเสน่ห์ของรถยุโรปเลยทุกคนโหไม่อยากขายเลยแต่ก็ต้องขายนะครับมาไล่กันที่ด้านหน้าก่อนดีกว่ามาก่อนที่จะไปถึงของแต่งนะอันนี้เราไล่สเปคคร่าวๆเดิมของเขาก่อนตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นไฟตัวท็อปแล้วนะครับก็คือ Intelligent Light System นะครับก็คือจะแบบสามารถแหวกไฟเปิดสูงต่ำอัตโนมัติเลี้ยวตามพวงมาลัยได้นะครับผมเลือกเปิดปิดไฟสูงไฟต่ำแยกอิสระก็คือตัวเนี้ยเป็นไฟที่ฉลาดมากแล้วก็แพงมากเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มากับตัวท็อปนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยของรถคันนี้ก็จะให้แอร์แบ็กมารอบคันเลยนะครับทุกคน
1 2 3 4 5 6 7 8
6 หรือ 8 จุดนี่แหละผมก็จำไม่ได้ซึ่งพวกระบบความปลอดภัยทุกคนคงไม่ต้องสงสัยอยู่แล้วแหละพวก Mercedes-Benz อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีมาให้ครบอยู่แล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมชอบก็จะเป็นตัว Cruise Control นะครับหรือว่าระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมแต่ยังไม่ใช่ Distronic นะอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของอ่ะพวกพวงมาลัยอะไรเงี้ยทุกคนนะเวลาสตาร์ทอ่ะลองปิดประตูนะดูนะมันคือแบบมันสะดวกอ่ะดูแล้วดูพวงมาลัย เห็นนะพอเราดับรถปุ๊บเราจะออก เห็นนะพวงมาลัยก็จะยกเนี่ยคือเสน่ห์เล็กๆกิมมิคเล็กๆน้อยๆของเจ้า Mercedes-Benz นะครับแล้วก็มาดูตรงแผงประตูนะครับตัวนี้จะได้เป็นเครื่องเสียงของ Burmester นะครับผมบอกเลยว่าคุณภาพเสียงคือดีมากๆนะครับแล้วก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับนี่ฟ้ามีรองน่องมีหูมีอันเนี้ยทุกอย่างแล้วก็จะมี memory มาให้ 3 จุดนะครับก็คือสมมติคนขับมี 2 คน 3 คนหรือจะอยากเปลี่ยนสรีระตอนขับอะไรเงี้ยก็แบบไม่แบบให้มันเป๊ะๆสำหรับเราจริงๆก็แค่กดค้างอะไรเงี้ยมันก็จะปรับให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับผมตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นตัวท็อปนะครับก็จะได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาด้วยนะครับผมก็สามารถกดเปิดได้จากตรงนี้เลย เวฟนี่หรือจะเตะเปิดก็ได้เขาเรียกว่า free hand free สมมุติเราถือของมาแต่ไม่ต้องเห็นของข้างหลังแล้วกันว่ามันเยอะมากๆหรือว่าจะเตะปิดก็ได้เวลาเราถือของลงอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะปิดเองนั่นเองนะครับคือของเดิมมันไม่ค่อยมีแหละทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารีวิวของแต่งกันดีกว่ามาของเดิมก็จะประมาณนี้ไล่จากชุดหน้าเลยนะทุกคนชุดกันชนหน้าเป็นตัวของ C63 นะครับผมแล้วก็ตัวลิ้นหน้านะครับผมแล้วก็กระจังหน้า C63 โลโก้ AMG นะครับผมทั้งคันนี้ก็จะ wrap เป็นสีเทา grey titanium นะครับก็จะเป็นออกเทาๆเหลื่อมๆม่วงมันสวยนะทุกคนคันจริงมันสวยมากในส่วนของล้อแม็กมาดูด้านนี้ดีกว่าแล้วก็จะเป็นล้อแม็กนะทุกคนลาย C63 นะครับก็คล้ายๆแบบเป็น center lock นะครับตัวเบรกนะครับตัวเบรกของ Mercedes-Benz เนี่ยตัวเดิมเนี่ยเขาให้มาใหญ่อยู่แล้วก็คือ4 pot นะครับพร้อมรูระบายอากาศนะครับอันนี้ผมก็ไป powder coat สีแดงมานะครับสกรีนคำว่า AMG บอกเลยว่าใช้งานหนักๆเนี่ยแม่งยังแบบเป็นขนาดเป็นสี powder coat อะแม่งยังไม่เคยลอกไม่ลอกแม้แต่จุดเดียวเลยนะครับแล้วก็จะเป็นกระจกนี่หูกระจก กระจกก็จะเป็นคาร์บอนนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นลาย C63 กันแล้วก็เบรกก็จะเป็น powder coat สีแดงนะครับผมทุกคนมาดูยางก่อน ยางตัวนี้นะครับจะเป็น Michelin Pilot Sport 4S เรียกได้ว่ายาง Michelin Pilot Sport 4S เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันแบบสุดอยู่แล้วนะครับสุดอยู่แล้ว 4 เส้นนี่เกือบ 50,000นะฮะทุกคนผมก็เปลี่ยนมาแม็กพร้อมยางอันนี้ก็แสนกว่าเหมือนกันแสนกว่าชุดแต่งรอบคันประมาณ 70,000 6-70,000นะครับแล้วก็จะเป็น ducktail ตรงนี้เป็นคาร์บอนแท้นะนี่ ducktail แล้วก็ชุดหลังชุด diffuser มาดูชุด diffuser ผมจะแต่งสไตล์แบบ clean clean นะทุกคนคือเรียบหรูไม่ได้แบบ over ผมชอบแบบเรียบๆนะครับแล้วก็ปลายท่อเป็น AMG นะครับออก 4 เป็นปลายท่อออก 4 นะครับสกรีน AMG แล้วก็ powder coat เป็นสีดำนั่นเองแล้วพวกโลโก้อะไรเงี้ยผมยังติดเป็น C300 อยู่นะก็เป็น powder coat สีดำเพื่อคุมโทนนั่นเองนะครับเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าทุกคนอย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะทุกคนก็จะได้หลังคานี่เลย Panoramic Glass Roof นะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดู เปิดได้ คือดีนะตอนไปออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วแบบมันได้บรรยากาศที่ดีนะครับแล้วก็สามารถปิดได้นี่ปิดปุ๊บเราสามารถเลือกเปิดแง้มๆก็ได้นะครับแล้วสมมติว่าเอ้ยมันจะร้อนหรือเปล่าก็สามารถปิดได้นี่ปิดได้หมดเลย นี่ตัวนี้จะเป็น Dynamic Select ก็จะมีทั้งหมด 5 โหมดนะครับโหมดการขับขี่โหมดแรกก็จะเป็นโหมด Eco นะครับแล้วก็โหมด Comfort แล้วก็ Sport แล้วก็ Sport Plus แล้วก็เป็น Individual นะครับผมอันนี้ก็ถ้าลงไปมันก็น่าจะลึกพอสมควรนะฮะก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์รถนะครับเซ็นเซอร์นะครับ park sensor แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น volume ปรับเสียงนะครับอันนี้ปุ่มปิดเปิดปิดเปิดหน้าจอนะครับแล้วก็ตัวนี้พิเศษบางคันไม่มีนะตัวนี้ดูข้างหลัง มันจะเวลากดมันก็จะเป็น นี่ตัวม่านไฟฟ้านะครับผมช่วยได้เยอะนะแล้วก็ม่านไฟฟ้าตัวนี้ก็จะมาพร้อมตัวนี้ด้วยนะครับด้านข้างแล้วก็ชุดแต่งต่อไปก็จะเป็นแผงคาร์บอนตรงนี้นะครับแผงคาร์บอนนี่แล้วก็ไฟ Ambient Light นะครับปกติ C300 เนี่ย W205 ก็จะให้มาแค่3สีก็คือสีขาวสีฟ้าแล้วก็สีส้ม แต่ตัวนี้ผมไปใส่เพิ่มนะครับผมเป็น 64 สีเหมือนตัวปี facelift นะครับผมแต่ว่าไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งก็ราคาค่อนข้างสูงประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับผมได้เพิ่มมา 64 สี อันนี้ผมยังคิดอยู่ทุกคนว่าจะให้ไปด้วยดีไหมนะครับเพราะว่าใจก็อยากเก็บไว้เหมือนกันแต่ถ้าอยากได้ก็ลองคุยกันนะครับแต่ถ้าไม่เอาก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เป็นคันที่มี option นาฬิกามาให้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ทุกคนคันนี้มีตัว Maxxoft Active Sound นะครับผมเดี๋ยวลองยังไงลองปุ๊บคือตอนนี้ผมเซตไว้ประมาณ3เสียงนะครับที่สมมติดูนะ Comfort ปุ๊บ เห็นนะ เสียงท่อมาเลย สมมติเป็นสปอร์ต เห็นไหมพอเป็น Sport Plus ผมเซตไว้เลยแต่จริงๆอ่ะมันสามารถโหลดเสียงไว้ได้เยอะมากๆนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้มันเป็นดีเซลใช่ไหมล่ะไม่อยากทำเกี่ยวกับท่อไงเพราะว่าไม่อยากตัดนู่นตัดนี่อะไรเงี้ยก็เลยไปใส่เป็น Active Sound ซึ่งลูกนี้ประมาณ 70,000 6-70,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มีคันเร่งไฟฟ้านะครับถ้าไม่เอาก็สามารถถอดออกได้เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ตัดต่อสายไฟนะแค่เสียบเข้าไปเฉยแล้วก็มีแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถต่อได้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับของแต่งเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ3เกือบ4แสนนะครับผม3เกือบ4แสนก็คือผมให้ไปหมดเลยไปเดี๋ยวลงไปคุยข้างนอกต่อ เดี๋ยวเรามาดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยของห้องเครื่องกันดีกว่าคือห้องเครื่อง Mercedes-Benz มันจัดมาได้สวยมากนะทุกคน นี่ทุกคนแต่ว่ามันอาจจะมีคราบหน่อยแล้วก็ผมก็แนะนำตัวนี้ขอ tie-in นิดนึงนะฮะทุกคนเพราะว่าผมซื้อมาใช้แล้วแบบโคตรดีนะฮะ Shine and Shield นะทุกคนตัวนี้คือเดี๋ยวราคาผมขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันปุ่มนะครับผมมาดูดีกว่าเดี๋ยวลองใช้ให้ดูเล็กๆน้อยๆแล้วกันอันนี้ผมใช้มาล่าสุดก็เป็นเดือนแล้วเนาะดูตรงนี้ทุกคนเห็นพวกคราบพวกนี้ปะ เนี่ยสามารถฉีดเข้าไปได้เลยแล้วก็ไม่ต้องล้างปกติล้างห้องเครื่องอ่ะเสียไป 2-3 พันนะทุกคนถ้าล้างห้องเครื่องอ่ะเสี่ยงต่อแบบสายไฟมีปัญหาอะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยตัดไปเลยคือฉีดปุ๊บแล้วใช้งานได้เลยไม่ต้องรอแห้งไม่ต้องรออะไรเลยทุกคนแล้วก็ที่สำคัญสามารถกันหนูด้วยนะพวกกันหนูกัดสายไฟอะไรเงี้ยลองดูตรงนี้ดูนะดูคราบนะ เนี่ย มันก็หายไปเลย ประมาณนี้อยู่ได้เป็นเดือน2เดือนนะทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปราคากันดีกว่าใครสนใจนะครับชายแอนชิวก็สามารถทักไปที่ไลน์นี้ได้เลยนะครับผม มาเรามาสรุปราคากันดีกว่าคันนี้นะครับผมขอขายนะครับในราคา 1,500,000 บาทนะครับผม ก็รวมอันนี้คือแถมชุดแต่ง 3-4 แสนให้เลยนะไม่เอาคืนนะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญของเดิมทุกอย่างโช้ค
ล้อยางช่วงล่างกันชนหน้าหลังปลายท่อเดิม
จอเดิมคือเดิมทุกอย่างอ่ะมีให้คืนหมดทุกชิ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ 1,500,000 บาทนะครับผมก็ขอตั้งเป็นราคานี้แล้วกันแต่ถ้าใครอยากดาวนะดาวแล้วแบบเอาไปผ่อนต่อหมายถึงดาวแล้วไปผ่อนต่อนะทุกคนก็สามารถทักมาคุยได้นะทุกคนใครอยากดาวหรืออยากจ่ายสดแต่ถ้าจ่ายสดเดี๋ยวผมมีส่วนลดให้ เอาว่ามีส่วนลดให้เยอะแล้วกันแล้วก็ใครนะครับ FC ก็ฝากด้วยนะทุกคนช่วยผมด้วยนะครับผมไม่มีจะกินแล้วนะครับใครที่สามารถแนะนำคนให้มาซื้อรถคันนี้ได้นะครับผมก็จะมีค่าคอมมิชชั่นให้ 10,000 บาทนะครับผมก็สามารถเอาหลักฐานอะไรต่างๆมาพอปิดการขายเสร็จปุ๊บนะครับแล้วเขาบอกว่ามาจากใครเนี่ยผมก็จะ ให้ค่าคอมมิชชั่น 10,000 บาทนะครับผมใครอยากซื้อสดก็อย่างที่บอกก็จะมีลดราคาให้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจนะครับผมเรื่องราคาอะไรเงี้ยก็ทักมาคุยกันได้ที่ไลน์ด้านล่างนี้นะครับผม โอเคก็ฝากแชร์กันด้วยทุกคนฝากแชร์กันเยอะนะครับก็ไม่อยากขายแหละแต่ก็จำใจนะครับผมก็เหตุผลที่ขายรถคันนี้ทุกคนไม่ใช่เพราะว่ามันขับไม่ดีหรืออะไรนะแต่ว่าผมอะอยากไปต่ออยากไปต่อเพราะว่าถ้ายังผ่อนคันนี้แล้วซื้อคันใหม่ด้วยผมก็จะไม่ไหวนะทุกคนก็อยากไปต่อนะครับผมไม่เคยชนนะครับไม่เคยเคลมประกันด้วยนะครับจ่ายประกันมาเกือบแสนนะทุกคน2ปีไม่เคยเคลมนะฮะเช็คระยะล่าสุดไปนะทุกคนเช็คระยะใหญ่นะมันเครื่องแล้วมันเกียร์ทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะครับประมาณเกือบ 40,000 บาทนะครับแล้วก็ก่อนส่งมอบรถนะครับผมก็จะเช็คระยะให้อีก1ครั้งนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนู่นนั่นนะจะได้เริ่มใหม่ที่ผมไปเลยให้ทุกคนไปขับได้แบบสบายใจนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน 1,500,000 บาทหรือใครสนใจจริงๆทักมาคุยได้แต่ของคนที่สนใจจริงๆทักมานะทุกคนเพราะว่าไม่งั้นมันจะเยอะเกินไปนะครับผมโอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ลงไปในกลุ่มขายรถต่างๆด้วยนะทุกคนโอเค